สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับลุงอยากเล่านะครับ <coughs> ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยรายละเอียดของค่ำคืนนี้นะ <laughs> ค่ำคืนนี้กับหัวที่จั่วออกไปนะครับ เช้านี้นะครับก็แสดงความยินดีกับแฟนของสิงห์บลูนะครับเชลซีเมื่อคืนนี้ก็เอาชนะเรอัลมาดริดไป สี่หนึ่ง คว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกไปอย่างสวยงามก็ปิดฤดูกาลไปอีกหนึ่งทีมนะครับก็ได้หนึ่งถ้วยนะครับสำหรับ <coughs> เชลซีส่วนเมื่อวานครับตอนหัวค่ำ manchesterunited ครับก็บุกไปแพ้นะเอเชียนเอเชียนออสตาร์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ก็ต้องบอกว่าโอ้โหรองแชมป์อีกแล้วครับท่าน เอ๊ะใส่หัวเลยนะโอเคก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เอามาฝากกันนะครับหัวข้อสำหรับวันนี้ก็คือบูโน่นะครับก็อัลฮิลาลใช่ไหมอัลฮิลาลของซาอุดิโปรลีกนะครับก็ยื่นข้อเสนอมาให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับอย่างเป็นทางการซึ่งจริงๆแล้วสอง สองสโมสรเนี้ยเขาคุยกันมาในระยะหนึ่งแล้วนะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือให้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงสำหรับบรูโน่แล้วก็แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับถ้าจะจะปล่อยนะก็ตัวเลขเนี่ยคร่าวๆก็มีหนึ่งร้อยล้านปอนด์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเนี่ยได้เลยสำหรับบรูโน่นะครับซึ่งอัลฮิลาลเนี่ยก็เพิ่งจะแห้วนะแห้วจากโมซาร่านะครับเพราะว่าโมซาร่าก็เพิ่งต่อสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปนะครับ <coughs> ก็เบนเข็มมาที่แมนยูนะครับก็คือนักเตะตัวหลักอย่างบรูโน่เนี่ยแหละครับแต่ว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับในเกมที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยมาแข่งขันกับทีมเอเชียนออสตาร์เนี่ยอาเซียนออสตาร์เนี่ยนะครับทางรูเบน อโมริมเนี่ยก็ยังให้คำมั่นเดิมนะนั่นก็คือบรูโน่เนี่ยยังเป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับส่วนสำคัญของทีมที่ จะต้องเก็บไว้ใช้ในฤดูกาลหน้านะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ แมนยูเนี่ยกระแสเงินสดเนี่ยอาจจะ มีปัญหา แต่ว่าการมาทัวร์ มาเลเซียในครั้งนี้นะครับก็หนึ่งก็ได้ในเรื่องของเงินไปจำนวนหนึ่งแล้วก็ได้ในเรื่องของ อ่าสปอนเซอร์หลักอย่างมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ย ก็ได้ ในระดับหนึ่งนะครับก็เป็นทีมเป็น เป็นสปอนเซอร์หลักของทีมที่ดึงมาที่มาเลเซียนะครับมาเตะสองนัดที่ อาเซียนนี่นะครับก็คือเตะที่มาเลเซียแล้วก็ฮ่องกง นะครับหลักๆของแมนยูนะครับ ก็โอเคนักเตะก็อาจจะมีหัวเสียบ้างนะครับเพราะว่าเพิ่งจบฤดูกาลไปแต่ว่ายังต้องมาเตะอีก หนึ่งสัปดาห์นะฮะทำให้พวกเขาเนี่ย ต้องพักผ่อน น้อยกว่าคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยๆเลยก็คือหนึ่งสัปดาห์แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ ผลงานเนี่ยมันย่ำแย่สถานการณ์มันไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สโมสร ก็ต้องหาเงิน นะครับต้องหาเงิน นะครับ หลักๆเลยนะครับถ้า บรูโน่ตัดสินใจย้าย ก็ได้เงินมาสัก ร้อยกว่าล้านนะ นอกจากบรูโน่แล้วนะครับยังมีหนึ่งก็คือมาคัสแรดฟอร์ด มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ย อาจจะขายอยู่ประมาณสักสี่สิบล้านปอนด์นะครับตอนนี้ก็มีบาร์เซโลนาที่ ที่ให้ความสนใจอยู่นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยพอไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ก็ไม่มีเงินที่จะมาซื้อแล้วนะไม่มีเงินที่จะมาซื้อแล้วไม่เอาแล้วสำหรับ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ทางตัวแทนของแรดฟอร์ดเองเนี่ย ก็ไป คุยกับเดโก้ ที่เป็นผู้อำนวยการของบาร์เซโลนานะครับก็ ยังคุยกันก็เดี๋ยวมีข่าวก็มาอัปเดต ในส่วนของไลน์ของกานาโชนะครับก็บินมาที่มาเลเซียด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับครับว่า กานาโชเนี่ย คงไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบนอาโมริมแล้วนะครับ หลักๆเลยก็คือหลังที่ จบ เกม อ่า ยูโรป้าครับชิง ชนะเลิศนะรอบรอบชิงชนะเลิศนะครับ ที่แพ้สเปอร์ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับทำให้ ตอนนี้ ผมเชื่อว่าแฟนๆของแมนยูเองเนี่ยก็ อาจจะบ่นนะเพราะว่า นักเตะ กำลังจะเก่งอย่างอย่างเดอะไวท์ยอร์กเนี่ยก็เพิ่งมาพูดว่านักเตะกำลังจะเก่งเพิ่งวัยกำลังประมาณยี่สิบ ต้นๆนะครับยี่สิบต้นๆนะครับแต่ว่า อาจจะต้องถูกขายไปนะครับก็ ยังไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับรายของการ์นาโชแต่ว่า รูเบน อโมริมบอกแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอโมริมแล้วนะครับนี่คือให้นักเตะหาทีมใหม่ได้เลยนะครับในส่วนของซานโชกับ เดอะหมุนนะฮะเดอะหมุนเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งอกหักไปนะครับเดอะหมุนเนี่ยก็น่าจะย้ายแน่ๆนะครับต้องหาทีมใหม่ นะครับรวมถึงซานโชนะครับ สามสี่ คนนี้ถ้าย้ายจริงๆนะครับก็อาจจะได้เงินมาสัก สองถึงสามร้อย นะก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่น้อยนะนะฮะ ถ้ารวมบรูโน่เข้าไปด้วยนะ สองร้อย สามร้อย ปอนด์เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับสองร้อย สามร้อย ล้านนะไม่ใช่ปอนด์นะครับ ในส่วนนี้คือส่วนของขาออกนะครับขาเข้า ขาเข้าตอนนี้เนี่ยแมนยูได้ คุณย่ามาแล้วนะครับมาตุสคุณย่าเนี่ยก็ รอเปิดตัวอย่างเดียวนะครับทุกอย่างจบแล้วนะครับก็รอเซ็นสัญญาอย่างเดียวอย่างเป็นทางการ แต่ <coughs> ข่าวที่แรงเลยก็คือ เอมูโมนะครับของเบนฟอร์ดนะครับเพราะว่า โทมัสแฟรงค์เนี่ยก็พูดแล้วครับว่านักเตะอาจจะ ย้ายนะครับก็พร้อมที่จะขายนะครับ ก็ ราคาบวก add-on เนี่ยก็น่าจะอยู่สัก ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์อยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับแมนยูนะ ก็ไปดูครับว่าจะได้ใคร นะครับส่วน ดีน ดิวนะครับของ เลียมดีแลบนะครับดีแลบเนี่ย เขา บอกว่าจะมีการเขาเรียกอะไรนะ ตัดสินใจเนี่ย <coughs> ในช่วงหลังฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังเล่นอยู่นะครับอาจจะยังไม่มีข่าวข่าวออกมามากนักนะครับซึ่ง ในในรายของเลียมดีแลบเนี่ยก็ต้องแย่งกับเชลซีนะครับเพราะเชลซีเนี่ย เอาจริงนะครับเชลซีเนี่ยเอาจริง นะก็ต้องดูว่าแมนยูกับเชลซี นะครับจะสู้เงินถุงเงินถังเชลซีได้หรือเปล่าในตอนนี้นะ <coughs> ส่วน รายอื่นๆนะครับผู้รักษาประตูนะครับที่มีข่าวนะก็คือผู้รักษาประตู เอมี่มาร์ติเนสนะครับก็ ผมอาจจะ ยังมองว่าดีลนี้อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นมากนักสำหรับ นะสำหรับ แมนยูนะครับเพราะว่าณตอนนี้ถ้ายังปล่อยใครไม่ได้ยังปล่อยใครไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่งเลยเนี่ย ขาออกนะขาออกเนี่ยยังปล่อยใครไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่งเลยทั้ง สี่คนที่ผมบอกก็คือบรูโน่นะครับมาคัสแรดฟอร์ด ซานโชแล้วก็ เดอะหมุนนะเดอะหมุนนะครับ ถ้าไม่มีขาออกเนี่ยขาเข้าในโอกาสที่จะยากละนะครับ เพราะว่าเลียมดีแลบเนี่ยค่าฉีกสัญญาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามสิบล้านปอนด์นะครับเอมูโมเนี่ย อ่าอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ นะครับแล้วก็ถ้าปล่อยสี่คนนั้นได้หรือปล่อยสามคนสามคนก่อนนั่นคือมาคัส แรชฟอร์ด ซานโชนะครับ แล้วก็เดอะหมุนเนี่ย ก็อาจจะ มีสตางค์เหลือพอไปลุ้นได้ตัวเอมี่มาร์ติเนสนะครับจากแอสตันวิลล่า นะครับเพราะว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรายหลังๆเลยที่ แมนยูจะเอามานะครับเพราะว่าน่าจะ ต้องหาผู้เล่นรายอื่นมาปิดรูรั่วก่อน นะครับมาปิดรูรั่วก่อน นะ กองหน้าที่ยังยิงประตูไม่ได้ถ้าไม่ได้เลียมดีแลบ รัฐมุดฮอยลุนต้องอยู่ต่อ นะฮะผู้รักษาประตูอาจจะต้องใช้อังเดโอนาน่าต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะก็เป็นอะไรที่ เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับณตอนนี้ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนกันนะวันนี้ พอแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ